การวันนี้นะคะ ปิดท้ายด้วยผลงานของคนรุ่นใหม่กับช่วงอวดดีนะคะ Gen Z Reporter ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของดนตรีพื้นบ้านนะคะ เป็นผลงานของน้องๆนิสิตวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
นิสิตวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้ผสมผสานวัฒนธรรมดนตรีอีสาน เพื่อนำไปใช้ในการประกวด และเผยแพร่ท่วงทำนอง วัฒนธรรมดนตรีอีสานให้ทุกคนได้รับรู้ มาดูกันว่าจุดเริ่มต้นของการผสมผสานเกิดขึ้นได้อย่างไร
ก็ เกิดการรวมตัวของเพื่อนที่เรียนวิชาเดียวกัน แล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่ามีการประกวด อ่าเนาะครับก็เลยได้ อ่ารวมตัวกันสมัครชื่อไปไปแข่ง
การที่เห็นเครื่องดนตรีตะวันตก ยกตัวอย่างคืออย่างกีตาร์ คีย์บอร์ด หรือแซกโซโฟน แต่ว่าเขาก็ยังมาเล่นลายพื้นบ้านของเรา แบบเล่นออกมาได้ดีจั่งซี้นะครับ ผมก็เลยมองว่า เอ้อ ของเขามันเล่นได้หลากหลายแท้ เขาเล่นของบ้านเราก็ได้ เล่นของบ้านเขาก็ได้ แต่ว่าพิณเรานี่มันก็สิเล่นได้แต่ของบ้านเรานี่บ่ ผมก็เลยเกิดจินตนาการตรงนั้นเลยนำคอร์ดของเปียโนของกีตาร์มาประยุกต์ใส่พิณ แล้วก็เล่นเมโลดีของพิณผสมผสานไปในคอร์ดนั้นครับ
จากความตั้งใจในการพัฒนา ผสมผสาน วัฒนธรรมดนตรีอีสาน ส่งผลให้ได้ไปเผยแพร่วัฒนธรรมดนตรีอีสานที่ประเทศญี่ปุ่น ในรายการแข่งขันดนตรีนานาชาติ The Osaka International Music Competition สร้างความภาคภูมิใจและสร้างประสบการณ์ให้กับนิสิตผู้เข้าร่วมแข่งขันเป็นอย่างมาก
ภาคภูมิใจครับ เครื่องดนตรีอีสานซุมื้อนี้มัน มันก้าวไกลแล้วครับ มันบ่ได้อยู่ส่ำเก่าแล้ว บ่ได้จำเจครับ สามารถรวมได้กับ ทุกเครื่องนะครับของเครื่องดนตรีตะวันตกนะครับ วงสตริงขนาดร้องเพลงเป็นภาษากลางก็ยังเอาพิณของ อ่า อีสานไปผสมประมาณนี้ครับ
ช่วยกัน รักษาวัฒนธรรมดนตรีพื้นบ้านอีสานเราไว้ ต่อไปครับ แล้วก็ อย่าสิดูถูกมัน สิ่งสิ่งที่ของเรามีอยู่ปัจจุบันนี้มันมันดีอยู่แล้วครับ มันแค่ต้องการ คนมาพัฒนามันต่อ
นักข่าวพลเมือง นิสิตสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รายงาน
ทั้งหมดคือคุณเล่าเราขยายวันนี้นะคะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ